สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาจากหามิมก็แวะข้างทาง นี่ครับ ซื้อข้าวโพด ข้าวเหนียว เอามาเผาปิ้งกินนะครับ ก็ไปหามิมเจออ่อนไว้ลังนึงครับ แล้วก็มาเจอ มิมข้างบ้านออกเยี่ยวนะครับ มิมบ้านลุงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเผาข้าวโพดกินกัน ผมไปซื้อมาของเขามากินก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเผาเนี่ยของเขาอร่อย เขาจุ่มน้ำเกลือด้วยเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ อดกินครับพี่น้อง
สงสัยเจ้ามิว
แต่ต้องมายืนปิ้งนะ
กลับไม่ทันหนูต้องกลับบ่อยๆลูกไฟแรงเนี่ย โอ้โห
มีของกินแล้วเนี่ย
ยังไม่รู้ถึงไหน
มันไม่ถึงไหนก็กินได้นะ
เดี๋ยวจะจุ่มน้ำเกลือนะครับผม ก็ไม่ใส่น้ำตาลนะครับไม่ใส่หวานก็น้ำเกลือหรือว่าน้ำปลาหยอกๆก็อร่อยนะครับหอมดีนะครับผม
อ๋อโอ้ยโคตรแรง โคตรแรง
บ้านๆนะครับข้าวโพดปิ้ง หรือจะหมกในขี้เถ้าก็ได้นะครับ
กินไปแล้วมั้งเนี่ยพ่อน้ำเกลืออันที่มันไม่ไหม้เนี่ย
เค็มหรือเปล่า
ไม่เค็ม
ลอง หนูลองไปจุ่มฝักนึงก่อน ทีนี้หนูปรุงมาแล้ว
ลงมาละใส่เกลือ
ใส่เกลืออย่างเดียวอย่าใส่เยอะนะพอแค่นั้นแหละโอ้โหลองฝักก่อนเดี๋ยวเค็ม นะครับจับใส่นะครับไฟยังแรงอยู่นะครับผมพี่มิวรีบจัดเลยนะครับ
เห็นไหมกรอบๆกินแบบกรอบๆอ่ะ
50 บาทนะครับผมเนี่ยนะก็มีกี่ฝัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ฝัก
50 บาท16 ฝักถ้าจะซื้อ
16 ฝัก
ที่เขาปิ้งแล้วอ่ะ3 ฝัก20 บาท
ที่ผมซื้อกัน3ฝัก20เราซื้อไป40 บาทเนาะ
หมดเลยแป๊บเดียว
6 ฝักนะครับ แต่นี้ก็มาปิ้งเองมันก็หอมนะครับผม หอมขึ้นมาแล้วนะอ้วน ข้าวโพดปิ้งนะครับ อ้วนไฟแรงจัดอย่างเงี้ยไม่รู้อูถึงนายหนูไม่ได้กินดีแล้วเนี่ย แล้วก็วางขาผิดเพศด้วยนะเขาอะ หนูวางขาผิดเพศจัดอ้วน ความจริงหนู
อกไก่แม่ต้มไว้ใช่ไหม ปิดไปแล้ว
ค่อยๆก็ให้มันลูกก่อนลูกโอ้โห นุ่นไหม้หมดแล้วครับ
ไม่เนี่ยโอ้โหกำลังดี นี่แหละการตะกรอบกรอบ ครับทุกคนก็ขอฝากช่องผมด้วยนะครับอย่าเยอะกำแพงเพชรนะครับ YAYOE แล้วก็กำแพงเพชรภาษาไทยนะครับ ก็ไปดูคลิปผึ้งได้นะครับที่จี้กับพ่อนะครับก็เป็นแบบเหมือนซอกของสองกล้องสองฉากที่จะได้เห็นสองมุม ก็ลองไปดูกันนะครับผม
มาครับผมกินข้าวโพดด้วยกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับวันนี้ไปไม่เจอตัวผึ้งงาน เจอแต่มิมอ่อนหนึ่งรังนะครับพอมานั่งจัดข้าวโพดเนี่ย ก็เห็นมิมบ้านคุณลุงก็ออกเยี่ยวนะครับผมก็เลยเดินเข้าไปดูนะครับนั่นแหละครับผมอย่างที่ผมบอกว่าผึ้งมิมเนี่ยมันจะออกเวลาอยู่ช่วง 11:30 นขึ้นไปนะครับถึงบ่ายโมงบ่ายสองอยู่ในระยะนั้นส่วนมากนะครับผมแต่บางที่ก็ออกเช้าก็มีออกเย็นๆก็มีนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เลยจะออกในช่วงนั้น บางทีผึ้งเนี่ยผ่านไปเราไม่เห็นนะครับ แต่ผ่านไปแล้วเห็นมันบินเต็มเลย เราต้องดูว่ามันออกมาจากตรงไหนออกขี้ออกเยี่ยวมีเหมือนกันนะครับผม พวกนี้เหมือนกันหมดนะครับ อย่างที่ผมเคยทำคลิปลงไปนะครับทั้งใน YouTube ก็มีเยอะแยะนะครับผม การขึ้นทอยการติดทำครบนะครับลองเข้าไปดูได้เลยมีจิปาถะนะครับผมสอนไว้หมดเลยนะ ใน YouTube ตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชาพิมพ์ไปอย่างนั้นก็ได้ครับผมก็จะเจอโลโก้ผมนะครับ แล้วก็ในเพจนี่ก็มีนะครับผมเยอะแยะเลยคลิปทำครบคลิปสาธิตน้ำผึ้ง แท้ปลอมเป็นยังไงหรือว่าการทดสอบน้ำผึ้งนะครับลองเข้าไปดูกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กินข้าวโพดด้วยกันครับผม สวัสดีครับ